สวัสดีค่ะ ปริมพักพิง
โอเคค่ะ
วันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณครูนันจรัตน์ค่ะ คุณครูนันจรัตน์เนี่ยสอนวิชาสังคมศึกษาใช่ไหมคะ ก็จะมีเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตอนนี้โรงเรียนเราก็จะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนเนี่ย เราอยากให้คุณครูเนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆ ชาวสทสองไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันหน่อยค่ะ
อ่าก็ในฐานะที่คุณครูสอนวิชาสังคมนะคะ แล้วก็ในความรู้สึกของครูนะคะว่านักเรียนนะคะจะมีนะคะประธานนักเรียนที่ดีนะคะก็ต้องตามที่ตัวเองต้องการใช่ไหมพวกเราก็ต้องทุกคนค่ะต้องให้ความร่วมมือในการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะเพื่อจะเลือกพี่ๆนะเพื่อมาบริหารโรงเรียนของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคุณครูนันจรัตน์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราชายหญิง ยิ่งในศักดิ์ศรีกตัญญูกตเวทีสามัคคีรวมพลัง